น้ำหนักเกินแบบเยอะๆ เกินแบบเยอะๆแบบ ยี่สิบ กิโล สิบ กว่ากิโล หรือรอบเอวแบบหนามากๆนะคะ แล้วอยากจะลดไวๆ ต้องย้ำเลยนะคะว่าสำหรับคนที่อยากลดไวแล้วก็ลดเยอะเท่านั้น สูตรนี้เลย เพอร์พีช เอสชัวร์ เราขายดีมากๆค่ะทุกคน หมดไปหลายล้านกล่องแล้วนะคะ ลูกค้าคือให้การต้อนรับตอบรับเห็นผลแบบนี้เลยนะคะ เพอร์พีชหนึ่งซองรู้เรื่องเลยค่ะท้องแบนราบส่วนเอสชัวร์นะคะ สารสกัดจากธรรมชาติล้วนๆเลยนะคะ ที่แบบมีนวัตกรรมใหม่ๆ ใหม่มากๆ จากชาเขียวตัวนี้ที่มันสกัดลงไปให้ถึงแบบโอ้ยเขาเรียกอะไรอะเอาเป็นว่านวัตกรรมใหม่ตัวนี้นะคะ เร่งเผาผลาญแล้วก็ช่วย burn ได้ดีมากกว่านวัตกรรมเดิมๆนะคะ คู่นี้เห็นผลจริงๆนะคะ วันนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะทุกคน ปกติ ห้า กล่องนี้นะคะ อยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า บาทนะคะ วันนี้เรามาแจกส่วนลด หนึ่งพัน บาท เหลือแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า บาทเท่านั้นค่ะ ตัวหน่อยเองนะ ปกตินะคะ น้ำหนักอยู่ที่ประมาณเกือบ เจ็ดสิบ กิโลนะ วันนี้ลดมาแล้วประมาณ ยี่สิบ กว่ากิโลนะคะ แล้วก็ปกติรอบเอวนะคะ อยู่ที่ สามสิบสาม นิ้วค่ะ วันนี้เหลือ ยี่สิบเจ็ด แล้วนะคะ ชื่นใจมากๆ ลูกสามได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้ว ใครที่อยากจะรับโปรนี้นะคะ ด่วนเลยค่ะ